โอ้
ทัวร์เราวันนี้ประมาณ สาม ชั่วโมงถึง สี่ ชั่วโมงนะคะ เริ่มที่ เก้าโมงตรงไปจบสิ้นประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะคะถ้าสั่ง
ค่ะก็กำลังจะไปเกาะหมู อ่าตอนนี้เป็นช่วงเช้าค่ะ เลือกไปตอนเช้าเพราะว่าที่ไกด์เขาแนะนำว่าแดดตอนเช้าจะไม่แรง แล้วก็หมูมันก็จะออกมาเล่นหน้าหาด แต่ถ้ามาแล้วช่วงบ่ายแดดมันจะแรงแล้วหมูมันจะไปหลบ แดดข้างในมันจะไม่มาเล่นหน้าหาด เราก็จะไม่ได้รูปสวยๆ ที่ถ่ายกับหมูหน้าหาดเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าถึงแล้วจะประทับใจแล้วก็ได้รูปอย่างที่ต้องการหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ
เคล็ดลับการถ่ายรูปกับหมูคือเราต้องเลือกตัวที่ใหญ่กว่านะคะ เราจะได้เป็นตัวเล็กกว่าหมู ถ้าเกิดเราถ่ายกับลูกหมูเนี่ย เราจะเป็นหมูแทนเพราะเราจะตัวใหญ่กว่า เราต้องเลือกตัวใหญ่ๆ ถ้าไม่ถ่ายตัวเล็กนี่เราจะกลายเป็นหมูแทน น้องนอนสิ ใหญ่มาก นี่เป็นคุณยายอะเนี่ย คุณยายของเรา ฮะ ใจ ใจเย็นๆค่ะลูกค้าใจเย็นๆอย่าเพิ่งกินนะคะอย่าเพิ่งกินไปแล้ว
ถึงแล้วค่ะเกาะหมู หมูมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้ว แต่ไม่รู้กลับไปจะตกอีกไหม หาดทรายหาดเฉวงละเอียดกว่า แต่น้ำใสมาก น่าเล่นมาก เสียดายไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำมา แต่งตัวเรียบร้อย ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่า ต้องการอะไร ผิดแปลกจากปกติ อยู่ดีๆก็อยากเรียบร้อยขึ้นมาซะงั้น แล้วก็ไม่ได้เหมาะกับสถานที่เลย ซึ่งที่นี่ชุดว่ายน้ำดีกว่านะคะทุกคน สีผิวออกน้ำตาลเนาะ
หายพี่น้อง นี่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 เขาชอบเวลาเราไปเกาท้อง อย่างเงี้ยชอบ ฟิน มันฟินนะแม่ ไปกัดต้นอะไรอะมะพร้าวไปกัดรากมะพร้าวทำไม
เฮ้ยหิวเหรอ
หิว
หลับปุ๋ยเลย โอ้ยตื่นแล้ว
ค่ะปูป่าตื่นแล้ว
ตื่นแล้วโอ้ ทำไมตัวนี้ผอมจัง
แล้วหมู่บ้านวันนี้
กำลังจับปูค่ะ <laughs>
สวยแต่ก็ต้องปล่อยมันไว้ที่นี่แหละเนาะ อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้
เออ
โอ้ viewpoint สวยอ่ะ
เห็นแดดแล้ว
ตอนนี้อยู่กลางทางค่ะ กำลังจะไปที่ viewpoint แล้วก็มันจะมีที่พักดูวิวระหว่างทางสวยเหมือนกัน เดี๋ยวเราหยุดตรงนี้แป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวจะเดินต่อไปที่ viewpoint ค่ะ ก็คอยดูว่ามันจะสวยกว่าตรงนี้แค่ไหนเนาะ โอ้ activity มีเชือกให้จับ นี่คือ viewpoint อ๋อ เห็นวิวตรงเมื่อกี้ ก็จะเห็นหาดเมื่อกี้ที่เราเพิ่งถ่ายรูปกันมา เป็นไงคะทริปนี้
ดีค่ะ
<laughs> ปลื้มไหมคะ
ปลื้มค่ะ ถึงฝนจะตก แต่ก็ยังสนุกได้
<laughs> เออ เป็นแคปชั่นได้ ถึงฝนจะตกแต่สนุกได้ เป็นแคปชั่นวันนี้ สวยเนาะ อ่า ที่นี่ overlapstone ค่ะ ก็จะเป็นหินที่ตั้งอยู่แบบนี้ สวยอะ แปลกดีเนาะ วิวสวย จุดชมวิวค่ะ บนเขา สวย
น้ำสวยมาก
สวยดีค่ะ
ด้านนี้จะเป็นโซน wine bar ค่ะ แล้วก็ pool ค่ะสำหรับโซน pool เราจะมีเตียงรอบๆสระน้ำค่ะหนึ่งเตียงจะมี minimum หนึ่งพันบาทค่ะ ก็คือสั่งได้เกินหนึ่งพันบาท
อยู่ที่ seenbeachclub สมุยค่ะ มากิน กาแฟเพราะว่า อยากกาแฟมาก สถานที่ก็เงียบๆนะคะ ก็น่ารักดี มุมถ่ายรูปสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนี่เยอะ มีบาร์ ดื่มได้เลย ติดทะเล เล่นน้ำสาดได้ ก็เป็นคลับที่เป็น all in one ไปที่เดียวทำได้ทุกสิ่งอย่าง ก็เรากินกาแฟเติมคาเฟอีนเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าที่พักก็อยู่แถวๆนี้ค่ะ มาริบู เฉวง อากาศอะเหรอ ร้อนเหนอะๆ